หิวอะไรจะกินก็ให้บอกมา จะหุงจะหาให้คุณน่ะได้สุขใจ ไม่รู้ไปไหนให้มาที่นี่อย่าช้า เอชาเอชา
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะเห็นบุโกะอยู่ริมถนนบางนาตราดแห่งนี้นะคะ ไม่ได้มารับจ็อบแต่พาคุณผู้ชมเนี่ยมาหาของอร่อยกินอีกแล้วนะถึงเวลาแล้วค่ะที่จะต้องบุก เลยค่ะ
เอาเร่เข้ามาเร่เข้ามาก็อย่ามานั่งเฝ้าคอยไม่ซื้อไม่หาไม่ว่าอะไรก็แค่มานั่งเมามอยของสดส่งตรงจากฟาร์มจากไร่จากสวนส่งตรง
อันนี้คืออะไรครับ
คอหมูย่าง
อุ้ยร้อนๆเลยไม้เท่าไหร่อ่ะ
สิบบาทค่ะ
เอาชิมก่อนเลยไม้หนึ่งซื้อไม้หนึ่งครับจิ้มให้หน่อยขายนานยังครับ
ยี่สิบปีค่ะ
ฮะ ขายวันนี้มายี่สิบปีแล้ว
ใช่ค่ะ
เธอทุกร้านตรงนี้ขายมายี่สิบปีหมดเลยอ่ะ คอหมูย่างเธอ อร่อย อย่าลืมจ่ายเงินพี่ด้วยนะสิบบาท เอาใส่ใจให้หน่อยพี่อันเนี้ยอันนี้เท่าไหร่พี่
ยี่สิบห้าบาทจ้ะ
หมกไก่ใส่หัวปี ฉันขอบคุณรายการนี้มากๆจริงๆ กินเป็นทุกอย่างจ้ะ อืม อร่อยสวัสดีค่ะพี่ไข่ดีไหมปกติแล้ว
ได้ค่ะ พอได้
ไข่ได้วันละกี่ไม้
พันไม้ค่ะ
พันไม้เลยเหรอ
ค่ะ
โอ้โหอยู่ตรงนี้ก็คือปังเหมือนกันนะเนี่ยแล้วเราขายไม้เท่าไหร่คะ
ไม้ห้าบาทค่ะ
ไม้ห้าบาทเองมีอะไรบ้าง
มีหมูมีไก่แล้วก็หนังไก่ค่ะ
อ๋อมีหมูมีไก่มีหนังไก่แล้วก็มีปลาหมึกใช่ไหมขายกี่ปีแล้วนะ
จะยี่สิบปีแล้วค่ะ
จะยี่สิบปีแล้ว เขามีลูกค้าประจำแล้วล่ะถ้าอย่างนั้นอ่ะโอ้ขอให้ขายดีๆนะคะพี่นา ขายมากี่ปีแล้วแม่
สิบกว่าปีแล้วค่ะ
สิบกว่าปีแล้วขายอยู่ตรงนี้เหรอคะ
ค่ะ
ขายดีไหม
ตอนเช้าได้ลูกแต่ตอนเย็นเงียบ
อ๋อคือขายตั้งแต่เช้ายันเย็น
ๆเอ่อเช้าขายหกโมงถึงเก้าโมงแล้วก็กลับบ้านแล้วก็เย็นบ่ายสามมาใหม่จ้า
อ๋อ
สองรอบ
แสดงว่าช่วงเช้าก็จะขายเด็กไปโรงเรียนไปทำงาน
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วตอนเย็นก็ขายคนกลับบ้าน
ใช่
วันหนึ่งขายได้เช้าเย็นนี้ประมาณกี่โลคะแม่
เอ่อช่วงเนี้ยไม่เยอะลูกประมาณเกือบเกือบห้าสิบโลรวมกันทั้งลูก
ห้าสิบโล ก็เยอะนะ แม่บอกว่าช่วงนี้ขายไม่ค่อยดีลูกพอได้
มันเงียบเงียบ
วันเงียบๆห้าสิบโลจ้ะเธอจ๋า ต้องรอชิมก่อนเหรอเปิดบินเฮงๆนะคะแม่ เฮงเฮงปังปังรวยรวยเฮงเฮงปังปังรวยรวยนี่อาสี่สิบ
หนูชอบมันไหมลูก
หนูชอบมันค่ะแม่ อุ้ยเธอ สีเหลืองทอง ของหมูแดดเดียว ลวกปาก อร่อย
Oh my God.
เขาบอกว่าแถวเนี้ยมีส้มตำอร่อยจริงอร่อยจังแต่มาอยู่ริมถนนแบบนี้ไม่รู้ว่าจะอร่อยจริงหรือเปล่าเขาบอกว่า ครกเป็นครกเหล็กแล้วก็ขายตรงนี้มาเป็นสิบปีแล้ว
มาค่ะ ตามเจ๊บุ๊กไปจกส้มตำนัวๆของร้านพี่ศักดิ์กับพี่เกสรสองสามีภรรยาที่เปิดขายส้มตำหาบ หน้าห้างบิ๊กซีบางนาค่ะ เขาขายมากว่า สิบ ปีแล้วล่ะค่ะ ซึ่งจุดเด่นนอกจากจะตำขายกับพื้นแบบนี้แล้ว ดูที่ครกค่ะคุณ พี่ศักดิ์แกตำด้วยครกเหล็กแทนครกดินจ้าแหมไม่เหมือนใครจริงๆ
นี่พี่ศักดิ์น้องถามเลยสิ ครกพี่มันแปลกกว่าครกคนอื่นเขาเลยมันเป็นครกเหล็กครกอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ครกนี่ก็ขายมาสิบกว่าปีแล้วเหรอ
ครับ
ทำไมพี่ศักดิ์ใช้ครกเหล็กอ่ะ
แต่ก่อนก็ใช้โคกดินเผาอะไรมันมันมันใช้แรงเยอะ มันแตกแตก
แตก พี่เป็นคนตำหนัก
เออเพราะยิ่งยิ่งตำมะขามตำกล้วยเนี่ยใช้แรงเยอะ
นะ มันต้องใช้แรงเยอะ
ฮะ
ครกดินเผาแตกตลอด เลยใช้ครกเหล็กเลยครกเหล็กนี่ใบเท่าไหร่อ่ะ
ครับ ไม่แพงพี่ อันนี้ห้าร้อยกว่าบาทเอง
โอ้ยเหรอห้าร้อยกว่าบาทเองแล้วสั่งทำไหมเหรอเขามีขายอยู่แล้ว
มันมีขายอยู่แล้วครับ
อ๋อสบายเดี๋ยวหนูอ่ะจะซื้อเก็บเอาไว้ที่บ้านบ้างเพราะว่าอันนี้มันหล่นมันก็ไม่แตกเนาะพี่เนาะ
ครับ
ค่ะค่ะ
พี่ซื้อที่ไหนอะห้าร้อยกว่าบาทเนี่ย
รัก มุกดาหาร
อ๋อหนูต้องไปซื้อไก่หรือเปล่าอ่ะ
พอดีไปเที่ยวเจอก็เลยอ้าว
ก็เลยเห็นมันสวยดีก็เลยซื้อ
ก็เลยซื้อเลย
ครับผม
มา
ตายแล้วต้องไปซื้อถึงมุกดาหารเลยเหรอ
ครับ
ถ้าหนูอยากได้ไปฝากเพื่อนที่อเมริกาหนูจะต้องทำยังไงไปซื้อที่มุกดาหารเลยเหรอแต่ว่าหนูว่าในเน็ตเดี๋ยวนี้มีขายพี่ว่าป่ะ
ค่ะค่ะ
มีมี
พี่เคยนับป่ะสมัยก่อนที่พี่ตำกล้วยตำอะไรแล้วมันแตกอ่ะ
ไม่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  ไม่ใช่นับหรอกผม
ไม่เล่นน้ำค่ะ
เพราะมันแตกบ่อยใช่ป่ะ
ครับ
แตกบ่อย
เนี่ยมันแตกบ่อยใช้ครกอย่างเงี้ยครกอย่างเงี้ยดี
อันนี้หลายปีแล้วไม่ได้
อันนี้หลายปีแล้วค่ะ
คุ้มค่า
เฮ้ยไม่แตกเลยเหรอ
ค่ะไม่แตกเลยค่ะ
ไม่แตก
โอ้โห
ไงล่ะ ใช้มาเป็น สิบ ปี ไม่เคยเปลี่ยนครกเลย เรียกว่าคุ้มเกินราคา แถมยังเป็นเอกลักษณ์ที่ชินตาของลูกค้า ทั้งขาจรขาประจำค่ะ พี่ศักดิ์บอกว่าจะครกเหล็กหรือครกดิน ไม่สำคัญ มันอยู่ที่รสมือพี่นี่แหละน้องเอ๋ย ว่าจะปรุงให้แซ่บให้นัวขนาดไหน
สั่งได้นะครับ
สั่งได้เลยนะจ๊ะลูกค้าสั่งได้เลยนะจ๊ะนี่บ่ายสองโมงกว่ามีลูกค้าประจำมาแล้วไม่น่าเชื่อเลยเอาส้มตำอะไรดีจ๊ะ
มีโอเค
ตำมะยมใส่ปลาร้าเปล่า ตำมะยมใส่ปลาร้าด้วยแล้วอะไรอีกจ๊ะ
ตำซั่ว
ตำซั่ว
ตำซั่วหนึ่งเดี๋ยวมาเอานะจ๊ะขอบคุณจ้าลูกค้าจะเยอะๆจริงๆเนี่ยกี่โมง
แล้วแล้วแต่ช่วงค่ะบางวันก็
แต่นี่ร้านเพิ่งเปิดนะ
ครับ
ค่ะ
บ่ายสองโมงคือเพิ่งเปิดมาแล้ว
ค่ะ
แล้วที่แบบคนแน่นจริงๆคือตอนกี่โมง
สี่ห้าโมงพี่ <coughs> พวกช่วงเวลาเลิก
สี่ห้าโมง
ตรงเนี้ยมันจะเป็นมันเหมือนเป็นท่ารถป่ะพี่
งานพอดี
ไม่ค่ะถ้ารถหยุด
ครับ
ท่ารถอยู่ตรงนู้นตรงนี้คนก็เดินมาซื้อของกินกัน
ค่ะ
พี่ศักดิ์กับพี่เกสรจะเตรียมของออกมาจากบ้าน มาถึงร้านก็ประมาณบ่ายสองโมงค่ะ จากนั้นก็จะจัดร้านด้วยความชำนิชำนาญ ใช้เวลาไม่ถึงครึ่งชั่วโมงก็เสร็จ บอกเลยว่าร้านนี้ใช้พื้นที่ได้คุ้มสุดๆค่ะ ซึ่งพี่ศักดิ์กับพี่เกสรจะตั้งร้านในพื้นที่ผืนผ้าสี่เหลี่ยมผืนเล็กๆเท่านั้นเอง ส่วนของในหาบแต่ละข้างก็จัดวางตามการใช้งาน ให้หยิบจับอะไรได้คล่องและเร็วที่สุดค่ะ หาบฝั่งซ้ายของพี่ศักดิ์จะเน้นพวกวัตถุดิบหลักและเครื่องเคียงเป็นหลักค่ะ เช่นพวกเส้นมะละกอ มะยม มะขามอ่อน มะม่วง ซึ่งพี่เกสรจะจัดเรียงอย่างสวยงาม ส่วนเครื่องเคียงก็จะหั่นใส่กระปุกมาจากบ้านอย่างเรียบร้อย ทั้งหอย หน่อไม้ หมูยอ เม็ดกระถิน ผักชีใบเลื่อย มาดูหาบอีกข้าง บอกเลยว่าแน่นไม่แพ้กันค่ะ หาบนี้จะเน้นเครื่องสำหรับตำเป็นหลักค่ะ ไม่ว่าจะเป็นมะเขือเทศ มะนาว ถั่วลิสง น้ำตาลปี๊บ กุ้งแห้ง กระเทียม ตะไคร้ซอย ที่ว่างที่เหลือเนี่ย พี่เกสรก็จะเอากล้วยแล้วก็แตงกวามาวางจนเต็มหาบแบบนี้ ส่วนเครื่องปรุงต่างๆ พี่ศักดิ์ก็จะวางข้างครกเพื่อให้หยิบจับง่าย ทั้งปลาร้า น้ำปลา น้ำเชื่อม ของพวกนี้ก็จะเตรียมใส่ขวดมา ทุกอย่างจะต้องพร้อมขาย ซึ่งหลังจากตั้งร้านเสร็จ พี่ศักดิ์กับพี่เกสรก็จะนั่งประจำตำแหน่ง บอกเลยว่านั่งปุ๊บ ลูกค้าเนี่ยมาปั๊บเลย
เคยชั่งไหมพี่ว่าที่หาบมันหนักมากขนาดไหน
น่าโอ้ย
ประมาณได้ไหม
น่าน่าที่
ประมาณเหรอจะข้างละยี่สิบโลขึ้นนะมั้ง
ข้างละยี่สิบโล
อ่าก่อนของเยอะล้นหาบ
เพราะว่าของมันเยอะไม่มีต้องเอา
ก็สี่สิบโลนะ
อืม
ต้องเอาปลาร้าเอาอะไรใส่ไปด้วย
แม่เจ้า เหมือนอุ้มเด็กสองคนคนละข้างยังไงอย่างนั้นเลยค่ะคุณพี่ อ่ะ เห็นสารพัดเครื่องตำเยอะขนาดนี้ ช่วงหน้าเจ๊บุ๊กของเรา ต้องมาพิสูจน์ความนัวของปลาร้าแล้วล่ะค่ะ ว่าจะคักขนาดไหน
ตำกล้วยจ้าตำกล้วยจ้า
ลูกค้าชอบสั่ง
ตำกล้วยจะขายดีกว่าเพื่อนกับมะยมครับ
มะยมมาละกี่โล
วันนี้มา
วันละเจ็ดแปดโล
แต่ความสะอาดนี้ต้องให้เขานะฝาปิดมิดชิดหอยเชอ
สั่งได้ค่ะ
หอยดองอืม้
รี่หน่อไม โอ้พี่ปลาพี่น่ากินมากโอ้ลูกค้าเต็มหลังร้านเลยเธอ
อยู่ร้อยเอ็ดค่ะ
อยู่ร้อยเอ็ดเสาร้อยเอ็ดร้อยเอ็ดป่ะ
ร้อยเอ็ด ครับผม
ร้อยเอ็ดเหมือนกันค่ะ
ร้อยเอ็ดเหมือนกัน
ก็มา
เหนื่อยตรงนี้ก็เลยมาพักตรงนี้แหละ
มันเหนื่อยขายตรงนี้เลย
นอนมาละสองชั่วโมงเองที่หาไปต้องหลับบางทีหลับใน โอ้บ่าจะเป็นแผลเป็นหนองหมดเลย
อ๋อมีสามห้าด้วยอ่ะ
สามห้าปูปลาร้าค่ะ
ขายแค่นี้แหละ <laughs> พอได้
ตลาดสดพระรามสี่